วันพุธได้ไพ่ ประหยัดและอดออมนะครับเพราะนั่นคือชาววันพุธในช่วงของเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์เครียดในเรื่องเกี่ยวกับด้านหนึ่งก็คือการเงินนะครับดวงการเงินจะอ่อนแอหรือไม่ก็การเงินจะหมุนไปหมุนมานะครับหรือไม่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือคุณต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับด้านมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบของ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
call center หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านดาวออนไลน์
เออ ช่วงนี้ระบาดเยอะด้วย
นะครับตรงนี้หรือไม่ก็ในเรื่องเกี่ยวกับด้านการประหยัดอดออมไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งสร้างหนี้หรือไม่กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านการค้ำประกันการหยิบยืมกับใครนะครับช่วงนี้ให้อยู่แบบเรียบง่ายจะดีนะครับตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือสุขภาพด้วยนะครับอาจจะมีสุขภาพที่อ่อนแอด้วยเหมือนกันในช่วงของเดือนนี้นะครับถ้าเป็นในเรื่องงานก็เดือนนี้ดวงการงานยังไม่ขยับปรับเปลี่ยนอะไรมากยังอยู่แบบเรียบง่ายไปก่อนนะครับตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็ต้องประหยัดและอดออมต้องระวังเรื่องการเงินนิดนึงนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นกับคู่รัก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อื ม อา
ปัญหาการเงินด้วยกันนี่ต้องระวังนิดนึงหรืออีกด้านหนึ่งก็คือมีเกณฑ์ที่จะคิดมากเครียดไม่ค่าใช้จ่ายกับบริวารก็ได้อาจจะเป็นบริวารลูกหลานแฟนคนรักพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะฮะ
เออ อื ม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้เข้าไปร่วมมือร่วมใจกับคนรักในเรื่องเงินทองอาจจะต้องสู้กันไปหน่อยประมาณนี้นะฮะกับอีกด้านหนึ่งก็คือในดวงของปีนี้เดือนนี้นะครับดวงคนวันพุธเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำบุญก็ได้อาจจะไปทำบุญบริจาคโลงศพหรือไม่ก็เกี่ยวกับยารักษาโรคมูลที่ต่างๆก็ได้เหมือนกันประมาณนี้นะฮะนี่คือดวงชะตาของชาววันพุธนะครับผมครับ
อืม ค่ะ มูลนิธินะ